EP ที่2ถักเสื้อลายใบไม้ คอเต่าแขนกับตัวนะคะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ แถวที่3จบแถวที่3ฟันหัวเข็มแล้วก็ถัก3หลักลง3หลักปลดพร้อมกันนะคะ โซ่2แล้วก็ถัก3หลักขึ้นมาอีก โซ่1แล้วก็ ถักขอบหลักขอบมา1 2 3 4พลิกงานกลับนะคะ พลิกงานกลับมาแล้วก็ถักเหมือนเดิม3หลักปลดพร้อมกันแล้วก็โซ่2ถัก3หลักอีก ถัก3หลักปลดพร้อมกันด้วย ทีนี้ก็โซ่2โซ่2แล้วก็มาถักลงตรงนี้4ครั้ง ปลดพร้อมกันนะคะ4ครั้ง1 2 3 4ถักอีกเหมือนเมื่อกี้นะคะ1 2 3 4ปลดพร้อมกันโซ่4 1 2 3 4โซ่2แล้วก็มาถักลดหลัก ตรงนี้ อันนี้จะให้เป็น ชิ้นงานด้านหลังละกันนะคะด้านหน้า น่าจะทำเป็น คอแบบ คอผ่าครึ่งเนาะ โอเคทีนี้ก็โซ่2โซ่2แล้วก็มาถักตรงนี้อีกลายที่2 3หลักปลดพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 โซ่4 1 2 3 4 1 2แล้วก็มาถัก ตรงนี้นะคะลดหลักลายที่2ถักแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ จบแถวที่4นะคะ ก็มาถักขอบแขนเสื้อเลย3หลักปลดพร้อมกันเหมือนเดิม โซ่2แล้วก็3หลัก3หลักอีกครั้ง โซ่1แล้วก็ขอบ โซ่4 1 2 3 4พลิกงานกลับ พลิกงานกลับแล้วก็ถักขอบอีกเหมือนเดิม1 2โซ่2แล้วก็ถัก5หลัก ลงใน โซ่4ในห่วงโซ่4ตรงนี้2 3 4 5โซ่1ช่องถัดมา ก็5หลักเหมือนกัน3 4 5โซ่2แล้วก็เว้น1หลักนะคะ ควักข้างด้านหลัง สอดเข็มขึ้นมางัด ออกไป โซ่สอง มาลายที่สองนะคะ 5หลักเหมือนกันนะ ทุกช่องจะลง5หลัก ช่องโซ่4ตรงนี้จะลง5หลักทุกครั้ง แล้วก็ขั้นด้วยโซ่1ทุกครั้ง นะคะ 2 3 4 5โซ่สอง แล้วก็มาถักลายที่สอง งัดขึ้นมา เว้นหลักที่หนึ่งแล้วก็เว้นหลักสุดท้าย หนึ่ง สอง ถักลายต่อไปค่ะ จนจบแถวแล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกันเนาะ จบแถวที่ห้านะคะ โซ่สองมาแล้วก็ถักขอบเลยค่ะ โซ่สอง โซ่หนึ่ง หนึ่งหลักขอบ ขึ้นโซ่สี่เหมือนเดิมค่ะ พลิกงานกลับ แล้วก็ถักเหมือนจบแถวเมื่อกี้ สามหลัก หนึ่ง สอง โซ่สอง แล้วก็ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก เจ็ด แปด เก้า 10โซ่สอง เหลือหนึ่งหลักสุดท้าย โซ่สอง แล้วก็ถัก ง่ายๆเลยค่ะแถวนี้ โซ่สอง แบบนี้นะคะ ถักไปค่ะ จบแถวที่6นะคะ ตอนจบแถวกับตอนขึ้นต้นแถวก็ถักเหมือนกัน โซ่หนึ่ง โซ่สี่ พลิกงานกลับไว้ ไว้มาต่อกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวไว้ EP ที่3ค่อยมาขึ้นแถวที่7ละกันนะคะ สำหรับ EP ที่2ก็ จบไว้อยู่ในแถวที่6ขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ